เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน พระกุ๊กไก่อวดอุตริ กลางวันเป็นพระ กลางคืนเป็นผี บางเวลาขี่กล้วย บางเวลาเป็นเรด้าขุดหาของเก่าใต้ดิน หาเจอด้วยเพราะฝังเองกับมือ พระกุ๊กไก่ในสมัยปี 58 นั่งวางแผนอันเปื้อนแปดยอมผิดศีล แก๊งลูกศิษย์เดินถือจอบไปสร้างซีน ไปถางหญ้าสีกรีนกรีนคลีนพื้นดิน เอาพระปลอมไปหย่อนไว้อยู่ในหลุม ทำการขุด 3-4 ทุ่มเป็นงานหิน ดูต้นทางห่างบ้านเรือน หย่อนนาคิน พระนาคปรกใช้หากินเรียกศรัทธา รอเวลาให้หญ้าขึ้นสูงท่วมหัว ประกาศเลยเรียกรถทัวร์มาขุดหา เกิดนิมิตเทพเข้าฝันตื่นขึ้นมา พระกุ๊กไก่พระผีบ้าแสนกาลี ประกาศเรียกผู้ใหญ่บ้านกำนันตู่ มาทางนี้นะพวกสูเหล่าตาสี เรียกตาสาเรียกยายมาและยายมี เด็กตัวเล็กทั้งเด็กผีและหงแดง เราฝันดีมีองค์พระฝังตรงนี้ ว่าแล้วไก่เอาเท้าชี้ยามแถลง ขุดเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องหยุดระแวง หากมีพระรีบตกแต่งยกขันครู แม่งขุดเองแล้วฝังเองอีดอกท้อ สวรรค์สาปไอ้หัวหมอสมีหู ปี66นรกแตกเผาหางฟู พระหมาป่าคราดวงจู่สู้ไพรวัน แม้ไปขอขมาพระชั้นผู้ใหญ่ เรื่องขี่กล้วยในน้ำไหลดูขบขัน เรื่องไม่จบตบกันต่อเอาตีนยัน ตุ๊ดแพรรี่เอาดาบฟันผ้าจีวร มึงต้องสึกใส่หน้ากากว่าเป็นพระ อวดวิชาเก่งนะจะชอบสั่งสอน เครื่องรางมึงกี่ปีแล้วอีพังพร กูแพรรี่ตบสั่งสอนสังฆกรรม จบดีกว่ามารายงานพระผีเปรต อุบาทหนักคุณวิเศษเสลี่ยงหาม ใส่มงกุฎเหมือนมิสแกรนด์สิงห์อาราม เดินเหยียบผ้าให้คนตามเก็บบูชา มึงเลียนแบบยามในหลวงพบชาวบ้านศรีสุวรรณอย่ารอนานแก้ปัญหา ตื่นมาดูพระกุ๊กไก่อิงราชา เดินย่ำตีนบนผืนผ้าหน้าละอาย กูท้ามึงหลายตอนแล้วกลอนตอนเก่า ให้มึงเหาะขึ้นไปเฝ้าตะวันฉาย พระสุเมนเหาะไปเลยไก่หัวควาย ดาวดึงไปทักทายไหว้เยซู แล้วเหาะลงนารากะหรือนรก กินน้ำชาหัวใจตกขนลุกสู้ เพราะน้ำชามีรสเหมือนน้ำบูดู กระทะทองเดือดฟู่ฟู่มึงลงไป เอาศรัทธามาสร้างชื่อกระบือมาก เอาศรัทธา สร้างความรักพิสมัย วิไลศักดิ์กอดสมบัติมองเข้าไป เล่นละครเหมือนหนังไทยสรพงษ์กลอนกูมั่วแล้วอีดอกจะบอกให้ มันเริ่มที่พิสมัยไขอสงไขยอีกุ๊กไก่นกเดินดง ฝังพระปลอมให้คนหลงหลายทิวา ตุ๊ดแพรรี่เป็นกระเทยมากธรรมะ สึกมาล่าพระขยะเณรใจหมา ห่มจีวรพอตกดึกเป็นสีกา ใส่วิกผมไปลันลาหาป้อจาย ตายสิมึงถึงคลองตันถึงคลองหลอด แรดไปทั่วพระหรือมอดเปลี่ยนร่างได้ กลางวันสวดกุศลาไม่เอกวาย คืนวันเพ็ญร้องวิดไว้ร้องอืออือ คนมันจามีปัญญาหยุดสาธุ ไปพิสูจน์เอาให้สุดส่งหนังสือ สังฆราชว่ายังไงข่าวร่ำลือ คณะสงฆ์นั่งซื่อบื้อหลับหรือไง ตำรวจสงฆ์คงวิ่งมาหาแพรรี่ หน้าที่ตุ๊ดปราบสมีตุ๊ดแก้ไข ด้วยอำนาจแห่งดวงจันทร์โปรดไว้ใจ เซเลอร์มูนสิงร่างกายทิศไพวัน จบตอน พระกุ๊กไก่อวดอุตริ กลางวันเป็นพระ กลางคืนเป็นผี บางเวลาขี่กล้วย บางเวลาเป็นเรด้าขุดหาของเก่าใต้ดิน หาเจอด้วยเพราะฝังเองกับมือ ทิศเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซี